ข่าวแรกวันนี้เราเริ่มกันที่คุณพ่อมาดเข้มค่ะ อย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ที่ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าช่วงนี้เขาบอกว่าห่วงลูกสาวหนักมากนะคะ เพราะว่าลูกยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักคุณพ่อเนี่ยเขาก็เลยเตรียมไว้หนวดรอแล้วล่ะค่ะพอถามถึง plan เรื่องมีทายาทคนที่สองนะคะ พี่เวียร์ก็บอกว่าก็มีแอบคุยกับหวานใจไว้เหมือนกันนะคะ แต่ยังไงคงต้องรอสรุปกันอีกทีค่ะ เรียกว่าช่วงนี้กำลังเห่อลูกสาวสุดๆไปเลยค่ะ เมื่อคุณพ่อสุดหล่ออย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ได้ขอเคลียร์คิวเบรกงานในวงการไปทำหน้าที่คุณพ่อให้กับน้องวิริน ลูกสาวที่กำลังจะอายุครบหนึ่งขวบในอีกไม่กี่วันนี้ค่ะ ซึ่งก็ยอมรับเลยว่ายิ่งโตขึ้นเนี่ยคุณพ่อก็ยิ่งห่วงหนักกว่าเดิมนะคะ จนถึงขั้นกับลั่นไว้เลยว่าเตรียมไว้หนวดรอแล้วละค่ะ และช่วงนี้เนี่ยก็ยังได้ปรึกษากับภรรยาอย่างวิกกี้นะคะ กับ plan ที่อาจจะมีลูกคนที่สองแต่ยังไงคงต้องขอดูเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ตั้งใจว่าอยากจะดูแลคนแรกให้เต็มที่ก่อนค่ะ
ลูกสาวก็โตวันโตคืนนะครับ ก็ได้เห็นพัฒนาการในทุกๆทุกทุกเดือนเนาะนี่ก็จะอีกไม่กี่วันก็จะครบหนึ่งขวบแล้วนะครับ เร็วเหมือนกันเราก็รู้สึกว่า อย่าเร็วมากลูก <laughs> อย่าโตเร็วอะไรเงี้ยเราแต่เราก็รู้สึกว่าเราเราดีใจที่เราได้เลี้ยงเขาเอง เราได้ช่วยช่วยวิกกี้ดีกว่าวิกกี้ก็จะเลี้ยงเยอะมาก เราก็แบบคอย support พี่วิกกี้ก็ดูแลดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว เราก็ support ทุกอย่างเพราะวิกกี้ก็ก็เราก็ยังให้นมลูกอยู่ใช่ครับ ให้นมจากพี่วิกกี้แล้วก็เริ่มทานอาหารเริ่มอะไรดังใจทุกประการครับเขาก็แบบ เขาคือ เขาคือเขาคือสีสันก็คือความสุขของพ่อแม่เนาะก็คุยกันตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่าพอเลี้ยงเขามาได้สักพักหนึ่งอ่ะเราก็รู้ว่าเออเนี่ยเขาคือหัวแก้วหัวแหวนเลยนะถ้าจะมีคนมันจะเป็นยังไง แล้วก็ ตอนนี้ก็คือเราก็โฟกัส ว่าเขายังยังเด็ก พอสักพักหนึ่งพอเราเห็นพัฒนาการว่าโอเคเขาเริ่มโตขึ้น เราเพราะตอนนี้มันเหนื่อยเหมือนกัน ก็คือนั่นแหละเราเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป